นี่มันเป็นใครวะฮะแถมเข้ามาไล่แบบว่าโคตรโชว์เซียนเลยไอ้สัสมึงเก่งอะไรกันเจียววะ
สวัสดีครับ
ได้ข่าวว่าแกเก่งนักเก่งหนาใช่ไหมมาลองกันสักตั้งดีไหม
ไอ้สัตว์มึงต้องเจอกู
不愉快、消えて。
กลัวจังเลยครับ
มัน skill อะไรวะน่า กูนี่ไม่เคยเก่งเลย
อยากดูอะไรเจ๋งๆไหมแม่กับกระบองวิเศษข้าเป็นไง
เดี๋ยวมึงจะรู้ไผเป็นไผ เปิดโปร
不愉快、消えて。
จะมากไปแล้วนะ เดี๋ยวมึงเจอกู
สวัสดีค่ะ
เจาะยาง
แต่กูตบดาวโย ว้ายขังชาบ
คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
ยอดเยี่ยม
ต้อนรับวันที่แสนสดใสด้วยการดวลกันแบบสุภาพบุรุษ
มันเก๋าขนาดนั้นเลยเหรอ
不愉快、消えて。
僕塾あるから帰っていいかな。僕塾あるから帰っていいかな。
กลิ่นหอมความรักช่างเย้ายวนใจ
不愉快、消えて。
僕塾あるから帰っていいかな。
不愉快、消えて。
โอ้โห
ยิงแม่งเลย
เป็นอะไรเพื่อนมึงเป็นอะไร
不愉快、消えて。